สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านเลยตอนนี้เดี๋ยวพามาชมอีกหนึ่งคลิปกับการจะเข้าบ้านของใบบุญโอ้ยแม่ไล่สิแม่ไล่แล้วนี่ทำไงจะเข้าได้เนี่ยวิ่งไปก่อนหนึ่งรอบนู่นครับไปแล้วครับตะเลิดคอกไปแล้วตะเลิดบ้านไปแล้วไปอยู่ตรงไหนเนาะทีนี้นะครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับผมวันนี้มาชม MP2 ครับเด็กหญิงใบบุญจอมพลังครับผมมาเลยครับตอนจอมพลังจอมพลังโอ้ยจะไปพังข้อไก่พ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี้มานี้โอ้ยอะไรอะไรแต่ทีเนี้ยโอ้ยไม่ยอมไม่ยอม โอ้ยโอ้ยมาไปวิ่งเล่นได้ไหม มาเมยมา ไปแล้วแม่พาวิ่งเล่นแม่จะพาวิ่งเล่นไม่ไปทางนู้นจะไปทางลัดโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนโอ้ยโอ้ยอะไรโอ้ยเตะการคอต้นไม้เตะการคอต้นไม้เลยมันไส้ไหนไหนเห็นแต่ขาเห็นแต่ขา อยู่ไหนโอ้ยไปแล้วไปแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปแล้วแม่ไปแล้วโอ้ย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 โวยวายอยู่คนเดียวไปแล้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 วเต็มที่เลยทีนี้เต็มที่เลยโอ้ยโอ้ยไปเลย แม่หมวยพาวิ่งเล่นไปแล้วครับออกจากแม่ไปแล้วออกจากแม่ไปแล้ว นะครับไปแล้วครับตอนนี้ นู่นครับไปเลยสุดดิกสุดเบียงเลยตามแม่ไปแล้วโอ้โหดูขาหลังสิโอ้เร็วมากเร็วมากโอ้ยโอ้ยชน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 โอ้ยเร็วเร็วครับโอ้ยแม่เหมยอยู่ไหนโอ้ดูแม่เหมยแม่เหมยตามไปบุญให้ทันสิงานนี้เอาเลยแม่เหมยโอ้โหดูครับ speed speed ครับเร็วเร็วพายุฟัดมานะกลับมานี่กลับมานี่แล้วกลับมานี่คืนแล้วแล้วมานี่ โอ้โหเร็วพายุฟัดเร็วพายุฟัด เร็วเร็วเร็วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครจะวิ่งชนะเอาใครจะวิ่งแข่งกันใครจะชนะเอาใบบุญว่าจะสู้หนูได้ยังไงหนูมีสี่ขาดูสิแม่เหมยก็หอบไปด้วยไม่ใช่หอบแต่แม่หมวยนะแม่เหมยก็หอบด้วยโอ้โห ลูกสาวของเรานะครับเนี่ยครับความฮาไม่มีขีดจำกัดของใบบุญไปแล้วครับไปแล้วดูครับดูครับแม่เหมยแม่เหมยแม่เหมยไม่ต้องรีบลงพาไปไม่ต้องรีบวิ่งเดี๋ยวมันจะจุกเธอกินเยอะดูท้องเธอสิแม่เหมยว่าโอ้พากันมาทำอะไรไม่รู้หนูเนี่ยหอบไปหมดเลยนะครับผมเนี่ยครับโอ้ดูใบบุญสิใบบุญจอมพลังใบบุญจอมพลังไปแล้ววิ่งแล้วสุดแรกเลยสุดสุดสุดเล็กสุดเด็ดสุดเด็ดสุดเด็ดเอาจี้เข้าไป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 เร็ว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 ใครชนะใครชนะใครชนะเอาเข้าเส้นชัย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแม่เหมยแม่เหมยไม่ทำนี่ทำนี่ทำนี่แม่เหมยมานี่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 โอ้ยโอ้ตัวไปแล้วที่สามที่สามเป็นโอ้ทะลุทะลุป่าแล้วทะลุไปทะลุป่าไปแล้วที่สามเป็นแม่เหมยเอาไม่ทันลูกเอาไม่ทันลูกนะครับผมผ่านการแข่งเท่าแข่งเรือยาวเลยงานนี้นะครับผมโอ้ไปแล้วครับไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วระวังไปพังของหมดนะไปแล้วทีนี้มาตอนนี้โอ้ตีโค้ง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 มาแล้วมาแล้วมาอีกหนึ่งรอบมาอีกหนึ่งรอบไม่ยอมเข้าบ้านผ่านไปเฉยเลยผ่านไปเฉยเลยโอ้งานนี้โอ้ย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 เนี่ยครับงานนี้โอ้ได้ที่นอนแล้วทีนี้โอ้ผ่าที่นอนไปเลยโอ้ไปไล่ไก่ไปไล่ไก่มาแอบนอนที่นอนแหม ใบบุญเนี่ย นะครับผม นี่คือความมันของใบบุญและเจเหมยครับดูครับโอ้เรียกลูกมาแล้วเรียกลูกมานี่ใบบุญมานี่ใบบุญบอกใบบุญใบบุญมาจะพาแม่วิ่งเลยแม่ไขมันลดแล้วงานนี้โอ้ยมาแล้วมาเลยมาชนตากล้องของเราแม่หมวยอยู่ไหนแม่หมวยอยู่ไหน ให้อีกหนึ่งหวีแล้วให้อีกหนึ่งหวีรางวัลหน่อยเร็ว แม่หมวยบอกว่าเล่นแบบนี้ก็ เนี่ยครับเล่นแบบนี้ก็ ผอมเลยสิงานนี้ออกกำลังกายเอาผอมเลยแม่เหมยบอกว่าโอ้ใบบุญพาแม่วิ่งสะหอบเลยมาเติมพลังก่อนแป๊บเดียวนะใบบุญนะอย่าทำแบบนี้นะลูกนะอย่างนี้แม่ผอมเลยนะแบบนี้ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวจะมีการแข่งกีฬาวิ่งแข่งกันครับระหว่างใบบุญกับแม่หมวยนะครับงานนี้ใครจะได้เข้าเส้นชัยเดี๋ยวเราได้ชมภาพกีฬามันๆกันครับ นะครับระหว่างแม่หมวยนะครับ แม่หมวยแล้วก็ ใบบุญนะครับผมไปดูการวิ่งแข่งกันนะครับมานะครับผมมาแล้วหมวยบอกว่าไม่เอานะหนูไม่ลงหนูไม่ขอลงด้วยหนูไม่มาเหมย เหมยจะพาลูกเข้าบ้านเหมยว่าเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาวิ่งเหมยเข้าบ้านแล้วเหมยเข้าบ้านแล้วเหมยเข้าบ้านแล้วเหมยว่าไม่วิ่งดีกว่านะหนูขอสละสิทธิ์เรื่องวิ่งหนูฉลาดหนูเข้าบ้านดีกว่าหนูไปแล้วให้ใบบุญมันอยู่ข้างนอกกันเลยไหน นะครับผมแม่เหมยบอกว่าผมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฉันไม่เอาหรอกไม่ให้ฉันไปวิ่งแข่งกับเด็กฉันไม่วิ่งหรอก ฉันน้ำหนักเยอะกว่าเพื่อนนะครับฉันน้ำหนักเยอะกว่าเพื่อนฉัน ขอสละสิทธิ์เข้าบ้านกันแล้วกันฉันขอสละสิทธิ์นะงานนี้งานวิ่งเนี่ยฉันไม่เอาด้วยแล้ว ฉันฉลาดฉันอยู่ในบ้านสบายกินสบายใจเลยฉันไม่ต้องมาลำบากเรื่องวิ่งตามใบบุญไม่เอาแล้วบอก ฉันสละสิทธิ์นะงานวิ่งเนี่ยเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะงานนี้ฉันขอตัวก่อนนะ โอ้มาแล้วมาแล้วหนึ่งรอบมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไปแอบขโมยอะไรของใครมาเล่นน่ะไปแอบขโมยอะไรของใครมาเล่นน่ะ ปืนฉีดน้ำพังเลยไปแอบขโมยปืนฉีดน้ำของมาเล่นน่ะ โอ้ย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 จะไปทางไหนแม่ก็ไม่ยอมออกมาตามด้วยนี่แม่ปล่อยแล้วแม่บอกว่าตัดหางปล่อยวัดดีกว่าใบบุญไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเธอซนเกินไปแม่รับไม่ไหวแม่ขอไปกินในบ้านดีกว่าแม่ไม่ขออยู่ข้างนอกหรอกเดี๋ยววิ่งตามเธอแม่เหนื่อย เอาเขาไม่ยอมเข้าบ้านอีกเอาแม่หมวยไปล่อเข้าสิลูกสาวไม่ยอมเข้าบ้านทำยังไงล่ะทีเนี้ย ไปไล่ดำไปไล่ดำ <laughs> ไปโวยวายใส่ดำเลยทีเนี้ย ดำบอกว่าพาเข้าบ้านมาใบบุญมาดำจะพาเข้าบ้าน โอ้ยจะพาเข้าบ้านโอ้ยโอ้ยดำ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 เกือบดำดำดำโอ้ยถอยถอยเดี๋ยวดำโดนเดี๋ยว จะหาเรื่องดำนะเดี๋ยว แม่ก็กำลังจะล่อลูกสาวเข้าบ้านลูกสาวไม่ยอมเข้าบ้านนะครับลูกสาวไม่ยอมเข้าบ้านแม่ก็จะล่อเข้าบ้านเอา ใครจะเอาใบบุญเข้าบ้านได้งานนี้นะครับผมใครจะเอาใบบุญเข้าบ้านได้แม่เหมยก็ไม่ยอมตามเลยช่วงนี้ไม่ยอมตามใบบุญเลยบอกไม่ตามดีกว่าไม่ตามดีกว่าใครจะวิ่งตามไหวน้ำหนักก็เยอะบอกหนูไม่เอาหรอกไปโอ้ยเสร็จแล้วทีเนี้ย โวยวายเลยโวยวายไล่แล้วทีเนี้ย แม่เหมยแม่หมวยไล่เข้าบ้านแล้วแม่หมวยเร็ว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  มาเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเร็ว เร็วกะละมัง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  มาเดี๋ยวพ่อจะดักทางนี้ให้มาเข้าบ้านเข้าบ้านมา ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมมีถอยหน้าถอยหลังเอาแม่หมวยเอาเข้าบ้านเลยแม่หมวยเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเอาไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเลยโอ้เข้าแล้วหนูยอมแล้วหนูยอมแล้วแหมดูเซ็งเซ็งเซ็งทำตาเซ็งเซ็งไม่อยากเข้าโอ้ย มันเป็นอะไรที่ไม่อยากเข้าเอาทำไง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 โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดูสิดูทำท่านี้ที่ไม่อยากเข้าแหม แม่ไม่ยอมไปตามหนูงั้นหนูได้วิ่งนานกว่านี้อีกแม่เหมยแหละเป็นเพราะแม่เหมยแหละ ไม่เสร็จยังไงเจอใบบุญเตะก้านคอไปอ่ะดูเตะอีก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 มีแถมมีแถมมีของแถมด้วยมีของแถมด้วยแม่เหมยแม่หมวย เจอของดีไปวันนี้เจอใบบุญเตะก้านคอครับขาถลอกเลยโอ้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 ยใบบุญออกมาสมาเอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปใบบุญเข้าไปเข้าไปแม่เหมยแม่เหมยห้ามไว้ไม่อยู่โอ้ยเอาไปแม่เหมยผลักเข้าไปคืนนะครับไม่ได้แล้วใบบุญจะมาวิ่งเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะมันค่ำแล้วเวลามันจวนแล้ววันนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็นภาพความน่ารักของอาการออกกำลังกายนะครับระหว่าง ควานหมวยกับน้องใบบุญวิ่งแข่งกัน
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเลย
โอ้ยหอบเลยหอบเลยแล้วก็แม่เหมยด้วยนะครับการเข้าเส้นชัยครั้งนี้นะครับกรรมการตัดสินให้นะครับเด็กหญิงใบบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมได้เหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยเลยไหนไหนดูสิ
เจ็บโกง
โอ้ใบบุญเล่นโกงครับเตะเจาะยางแม่หมวยไหนสิ
เลือดเลย
เลือดเลยงานนี้ครับใบบุญเตะเลือดเลยใบบุญว่าหนูไม่ได้ทำนะมันแค่เป็นอุบัติเหตุ
เตะ
หนูไม่ได้ตั้งใจหนูแค่ยกขาไปเล่นแม่หมวยวิ่งมาใส่ขาหนูเองอ่ะบอกนะวิ่งเร็วใบบุญฉลาดมากนะครับ นี่คือความน่ารักของเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับผมสนุกสนานกันในคลิปของเราทุกคลิปก็ มีสายฮาแบบนี้ครับใบบุญตัวนี้เขาเป็นสายฮาแล้วตัวนี้ ฮะ <laughs> ตัวนี้เป็นสายฮาแล้วนะใบบุญไม่ใช่เป็น สายทอมแล้วตัวนี้เปลี่ยนจากสายทอมเป็นสายฮาแล้วมีความฮาเยอะครับสำหรับใบบุญนะครับผมมีความฮาเยอะถ้าได้ออกจากบ้านไปนะรับรองมีความสนุกเกิดขึ้นอย่าให้ออกได้แล้วกันบ้านหลังนี้ถ้าออกไปนะรับรองเดี๋ยวเจอหนูแน่นอนนะครับผม ก็เป็นความน่ารักของเด็กหญิงใบบุญนะครับของเรานะครับผมที่ถ่ายทอดให้กับแม่แม่ FC ได้รับชมกันนี่ครับดูครับแม่หมวยก็ได้กินแม่เหมยก็ได้กินหมวยกับเหมยเนี่ยใครวิ่งเร็วกว่ากันพี่น้องเห็นหรือยังว่าใครวิ่งเร็วกว่ากันผมว่าสู้แม่เหมยไม่ได้หรอกเร็ว เร็วอ่ะปิดเลยปิดเลยไม่เป็นไรปิดเลยไม่ปิดเลย เธอมา หนูเอามือปิดไว้หนูเอามือผลักไว้หนูไม่ให้ปิด <laughs> นี่ครับเด็กหญิงใบบุญของเราก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมและชมคลิปสนุกๆของเราในวันนี้คลิปของเราวันนี้ฮาสุดๆสนุกกันสุดๆ MP2 นะครับ ในตอนใบบุญวิ่งทะลุฟัดนะครับผมงานนี้โอ้ยไปได้กระโปรงมาใส่อีกแล้วโอ้ยไปได้อะไรอีกเนาะลูกสาวเนี่ยโอ้ยเวียงเลยงานนี้นะครับผม MP2 ของเราใบบุญวิ่งทะลุฟัดนะครับผมโอ้โหสนุกกันแน่นอนความฮาบังเกิดกันแน่นอนครับระหว่างเด็กหญิงใบบุญก็ขอบคุณ FC ท่านการติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างควานหมวยหอบไหม
สวัสดีค่ะโอ้เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไหม ลืมเลยวัคซีนฉีดมาด้วยใช่ไหม
ฉีดวัคซีนมานี่ปวดหัวแล้วนี่ตึ๊บแล้ว
ก็สนุกกันไปครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีจ้าควานหมวย
<laughs> ปวดหัวเลย สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ